สวัสดีครับ โปรแกรม JAMOVI วันนี้เราจะพูดถึงแบบจำลองสมการโครงสร้างตัวแปรกลางที่ถูกกำกับในขั้นที่ 2 หรือ Second Stage Moderated Mediator SEM นะครับสำหรับ การวิเคราะห์ SEM นั้นนะครับ เราจะพูดถึงการวิเคราะห์แบบจำลองสมการโครงสร้างในหลากหลายรูปแบบนะครับ ถ้าเกิดการวิเคราะห์ SEM นั้นนะครับ มันมีหลากหลายรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกๆนะครับ ก็คือการเลียนแบบของการวิเคราะห์ Simple Regression นะครับ ก็คือมี ปัจจัย ภายนอก 1 ตัวภายใน 1 ตัวนะครับ เลียนแบบ Simple Regression หรือจะเป็นการเลียนแบบ Multiple Regression นะครับก็มีปัจจัยภายนอกหลายตัว และมีปัจจัยภายใน 1 ตัวนะครับ ซึ่งทั้งสองเนี่ยใช้ทดสอบ direct effect นะครับ หรือพัฒนาขึ้น มีการทดสอบอิทธิพลทางตรง อิทธิพลทางอ้อมนะครับ ก็คือ direct effect indirect effect test ในลักษณะแบบ simple path analysis นะครับ ก็จะมี SEM ที่เลียนแบบการวิเคราะห์ในลักษณะนี้นะครับ หรือจะเป็นลักษณะแบบ simple mediator ก็คือมีตัวแปรกลาง 1 ตัวนะครับ แต่มีอิทธิพลทางอ้อมหลายเส้นทางนะครับ หรือจะเป็นลักษณะแบบ multiple mediator นะครับ อย่างเช่นตัวนี้มีอยู่ mediator มีตัวแปรกลาง 3 ตัวนะครับ มีอิทธิพลทางอ้อมทั้งหมด 22 เส้นทางลักษณะนี้นะครับ หรือนะครับจะจำแนกออกเป็น serial mediator นะครับ เป็นการวิเคราะห์อิทธิพลเส้นทางที่มีการ control นะครับ ก็คือ path effect ที่มีการ control ตัวแปรนะครับ หรือจะเป็นลักษณะ parallel mediator นะครับ ซึ่งนะครับ คลิปก่อนหน้านั้นเราพูดถึง first stage mediator นะครับ first stage moderated mediator SEM นะครับ ซึ่ง รูปแบบโมเดลนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นใน conceptual framework หรือในการทดสอบก็จะเป็นลักษณะโมเดลแบบนี้นะครับ วันนี้จะเป็นการพูดถึง second stage moderated mediator SEM นะครับ โดยที่นะครับมีการ moderate นะครับใน ส่วนที่ ผ่านนะครับใน part ที่ผ่านตัวแปรกลางมาแล้วนะครับ จะเรียกว่าเป็น second stage moderated mediator SEM นะครับ ใน ไดแกรมที่ใช้ทดสอบก็จะมีรูปร่างแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นใน conceptual framework ก็จะเขียนในลักษณะแบบนี้นะครับ ในการวิเคราะห์ Second stage Moderated Mediator Analysis นั้น ผมได้จัดทำคลิปมาแล้วในคลิปที่ 1281 นะครับ แต่เป็นลักษณะของการใช้ observation variable นะครับ ก็คือใช้ตัวแปรสังเกตในการทดสอบ Second stage Moderated Mediator นะครับ Analysis นั้นนะครับ มันทำการทดสอบได้ง่ายนะครับ ไม่ยากนะ แต่แตกต่างจากการวิเคราะห์ด้วย latent variable นะครับ ซึ่งคลิปในวันนี้จะพูดถึง latent variable นะครับ ผมจะเปิดข้อมูลขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ในการวิเคราะห์นะครับ second stage นะครับที่เป็น second stage mod mat เนี่ยนะครับ โดยเป็น latent variable นั้นนะครับในโปรแกรม JAMOVI ก็ยังไม่ได้รองรับนะครับ เราต้องมีการเตรียมข้อมูลก่อนที่จะทำการทดสอบนะครับ โดยการเตรียมนั้นนะครับ เราจะต้องเตรียมนะครับตัวการวิเคราะห์เพื่อที่จะสร้างนะครับตัวชี้วัดของ second stage mod mat นะขึ้นมาก่อนนะครับสำหรับการเตรียมนะครับก็จะมีอยู่นะครับการวิเคราะห์ตัวนี้จะมีอยู่ 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกเตรียมตัวแปรที่เป็นตัวแปรผลคูณของตัวชี้วัดนะครับ ซึ่งใน second stage ที่เราพูดถึงตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือ product ของตัวนี้นะครับ x b คูณ c นะครับ b คูณ c ซึ่งเราจะมาเตรียมในข้อมูลนะครับก่อนอื่นนะครับ เราก็จะต้อง compute นะครับไปที่ data นะครับใช้ compute นะครับผมก็จะเป็นนะครับ b1 นะครับ คล้ายๆกับก่อนคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ b1 c1 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ b1 คูณกับนะครับ b1 คูณกับ c1 นะครับผมก็จะทำการคูณตัวนี้นะครับ ไปครบทั้งเจอกันครบทุกตัวครับ เจอกันครบทุกตัวนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะทำการผมจะทำการสร้าง Product ตัวนี้นะครับ ครบทั้ง 9 ตัวก่อนเพื่อให้จบขั้นที่ 1 นะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะทำการคูณนะครับ b1 b c1 b1 c2 b1 c3 b2 c1 b2 c2 b2 c3 b3 c1 b3 c2 b3 c3 นะครับ ในขั้นตอนที่ 1 เราสร้างเสร็จแล้ว ขั้นตอนถัดมานะครับ เราจะรันด้วย regression เพื่อให้ได้ residual นะครับเราก็จะรัน regression ด้วยเพื่อให้ได้ residual นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะนะครับดึงตัวแปรเข้ามา แล้วก็นะครับเอาตัวแปรนะครับใส่เข้าไปในตัวแปรอิสระนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องการก็คือ save ตัว residual นะครับ ผมก็จะได้ตัวที่ 1 แล้วนะครับ ผมก็จะทำอย่างนี้ไปครบทั้ง 9 ตัวนะครับ ส่วนนะครับพอในขั้นตอนที่ 2 เสร็จเดี๋ยวเรามาเจอกันครับ ในขั้นตอนที่ 2 เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ตัวชี้วัดของ ตัวแปรทดสอบนะครับ mod mat นะครับ เราก็พร้อมที่จะดำเนินการในขั้นตอนที่ 3 นะครับ ในขั้นตอนที่ 3 เราจะเริ่มรันด้วย SEM ครับ ผมก็จะเปิด SEM ขึ้นมานะครับ ตัวแปรนะครับ ในโมเดลนะครับที่เป็นปัจจัย ภายนอกเอาภายนอกก่อนนะครับ ภายนอกก็จะมีนะครับ A นะครับ ดึงเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็น A นะครับ ปัจจัยภายนอกตัวที่ 2 นะครับ ก็จะเป็น B นะครับ B ปัจจัยภายนอกตัวที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นนะครับตัว product นะครับ ตัว product ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับB นะครับ ผมใช้เครื่องหมายคูณไม่ได้นะ ผมก็ต้องใช้เป็น x ตัวเล็กนะครับ ให้ดูเหมือนคูณ ก็จะเป็นนะครับ b คูณด้วย c นะครับ ทีนี้ปัจจัยภายนอกเราจบแล้ว เหลือปัจจัยภายในครับ ปัจจัยภายในก็จะมีนะครับ มี c นะครับ มี c 1 ตัวนะ อันนี้ก็จะเป็น c นะครับ ถัดมานะครับ ปัจจัยภายในอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น d dog นะครับ d dog ตัวนี้ก็จะเป็น d นะครับ เราได้ปัจจัยภายในภายนอกเสร็จแล้วนะครับ ถัดมานะครับ เราก็มาที่ endogenous model นะครับ ตัวที่ส่งผลต่อ C ก็จะมี A นะฮะตัวเดียวนะครับ ส่วนตัวที่ส่งผลต่อ D dog นะครับ D dog เนี่ยนะครับ ก็จะมีนะครับ มี C นะครับ มี C ตัวหนึ่ง แล้วก็มีอะไรครับ มี B นะครับ มี B แล้วก็มีนะครับ ABC นะABC นะครับ อันนี้ก็คือปัจจัยนะครับใน endogenous model นะครับ เราก็ใส่ครบแล้ว ทีนี้ตัว variance นะครับตัวนี้นะครับจำเป็นต้องจับคู่นะครับตัว R นะครับ จับคู่ตัว R นะครับ จับคู่จะคล้ายๆกันกับก่อนหน้านั้นนะคลิปก่อนหน้านั้นครับ จะเป็น R1 นะครับกับ R12 นะครับ แล้วก็จะเป็น R1 กับ R13 นะครับ แล้วก็ R2 1 2 กับ 1 3 นะครับ อันจับคู่ตัวนี้เซตแรกจบแล้วนะครับ ทีนี้มาเซตที่2นะครับ 2 1 กับ 2 2 นะครับ 2 1 กับ 2 3 2 2 นะครับกับ 2 3 นะครับ จากนั้นก็มีชุดที่ 3 ครับ ชุดที่ 3 ก็เป็น 3 1 กับ 3 2 นะครับ 3 1 กับ 3 3 ครับ แล้วอีกคู่หนึ่งคือ 3 2 กับ 3 3 นะครับ ตัวข้างหน้าจบจับคู่เสร็จแล้ว ทีนี้เราจับคู่ข้างหลังครับ 1 นะครับ กับ 2 1 นะครับ 1 1 นะครับ กับ 3 1 ครับ ตัวข้างหลังจบแล้วนะครับ ตัวแรก ตัวข้างหลังตัวที่ 2 ก็คือ 2 ครับ 1 2 กับ 3 2 2 นะครับ 1 2 กับ 3 2 นะครับ ตัวนี้นะครับ 1 2 1จัดมาก็เป็น 2 2 กับ 3 2 ครับ 2 2 กับ 3 2 ทีนี้นะครับตัว 2 ด้านหลัง 2 จบแล้วนะ เหลือด้านหลัง 3 ครับ 1 3 กับ 2 3 นะครับ 1 3 กับ 3 3 ทีนี้อีกตัวสุดท้ายครับ 2 3 กับ 3 3 นะครับ จบแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องการไดอะแกรม โอเคนะครับ Output นะครับ Output ต้องการ Parameter Option ก็เป็น Indirect Effect ทีนี้นะครับ น่าจะครบละ ทีนี้เรามาดูไดอะแกรมกัน โมเดลก็นะครับ 0.057 นะ ที่ความเชื่อมั่น 95% ก็โมเดลผ่านแล้วนะครับ แรมเซียน้อยกว่า 0.05 นะครับ ตัวอื่นก็ผ่านหมดนะ อิทธิพลเส้นทางก็ sig นะครับ เห็นไหม direct effect นะครับ ของตัว mod ก็ sig นะครับนะ direct effect ก็ต้องมา sig ทีนี้มาดูตัว indirect effect นะ indirect effect มีเส้นทางเดียวนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ โมเดลก็ผ่าน อันนี้เป็นไดอะแกรมนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็จะเห็นว่านะครับ มันอาจจะดูยากนิดนึงนะ อาจจะต้องหมุนตัวภาพ เป็นสปริงดูซิ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอะไรครับ อิทธิพลนะครับ อิทธิพลจาก direct effect ทุกเส้นทาง sig นะครับ นะครับ อิทธิพลเส้นทางนะครับที่เป็นอิทธิพลทางตรงก็ sig นะครับ อิทธิพลทางอ้อม ก็ sig เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าใน ตัว JAMOVI เนี่ยนะครับ มันไม่มี มีไหม นะครับคำสั่งให้รันเฉพาะทดสอบเฉพาะนะครับ เพราะว่าการทดสอบเนี่ยนะครับ ที่นะครับตัว BC ตัวนี้นะครับ ค่าสัมประสิทธิ์ตัวนี้ กับตัวนี้นะครับ ที่จริงแล้วต้องจับมาคูณกันใช่ไหมนะครับ เพื่อที่จะทดสอบmod mat ที่เป็น second stage นะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถเขียนค่าสัมประสิทธิ์ทดสอบได้นะครับ เราก็ดูได้แค่ตรงนี้นะครับ ก็ที่เป็นอิทธิพลทางตรงนะครับ ก็คือย้อนกลับไปที่โมเดลนี้ เราจะเห็นว่านะครับ ที่เป็นอิทธิพลทางอ้อมนะครับ จะมีอยู่เส้นทางเดียวคือภาพนี้นะครับ ที่เหลือเป็น direct effect หมดนะครับ แล้วก็ทดสอบผ่านทุกเส้นนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการวิเคราะห์ Second stage Moderated Mediator SEM นะครับ ที่เป็น latent นะครับ ก็คือตัวแปรแฝงนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถเขียน command ทดสอบ slope ได้นะครับ หรือ effect ที่เป็น สองส่วนนะครับสองส่วนก็คือตัวไหนครับ ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ กับส่วนนี้นะครับ แต่โดยรวมก็คือทุกที่เป็น direct effect ก็ sig นะ อิทธิพลทางอ้อมตัวนี้ก็ sig นะครับ ก็เป็น second stage moderated mediator SEM นะครับ ก็จบไปนะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน 2 ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ